สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ พวกเศษอิฐบล๊อคที่แตกเนี่ยครับผมก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นนำไปถมหลุมถมบ่อหรือว่านำไปผสมกับปูน เทพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ในคลิปนี้ผมก็อยากจะนำเสนออีกไอเดียหนึ่งนะครับสำหรับการใช้พวกเศษอิฐบล๊อคมาใช้ประโยชน์กับงานไม้นะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ บางทีเนี่ยเราทำงานไม้นะครับ แล้วเราต้องการที่จะเก็บงานคือลบเหลี่ยมลบมุมที่มันคมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมตามมุมตามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วทีนี้ เราต้องใช้กระดาษทรายใช่ไหมครับ แล้วกระดาษทรายของเราเนี่ยมันเป็นกระดาษทรายที่ละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจะลบเหลี่ยมลบมุมเนี่ยบางทีมันก็ลบได้ช้านะครับ เราก็นำพวกเศษอิฐบล๊อคเนี่ยนะครับ ผมมาแทนกระดาษทรายหยาบนะครับ ผมโดยการใช้ลบเหลี่ยมลบคมกระดาษทรายหยาบนะครับ ผมนี่เราก็ลบแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ เรานำมาลบเหลี่ยมลบมุมเนี่ยก็ลบได้เร็วนะครับผม แล้วก็ทีนี้เมื่อลบ แบบหยาบๆแล้วก็ใช้กระดาษทรายละเอียด ลบอีกทีมันก็จะเร็วนะครับผม เนี่ยเราก็ใช้พวกเศษบล็อกมา ทำประโยชน์กับงานไม้นะครับผมแทน กระดาษทรายหยาบนั่นเองนะครับผมนี่ก็สามารถขัด ชิ้นงานได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ในการใช้อิฐบล๊อคนะครับ ให้เกิดประโยชน์กับ งานไม้นะครับ โดยการนำมาทำเป็นกระดาษทรายหยาบนั่นเองนะครับ ผมนี่มันจะมีรอยหยาบอย่างนี้ นะครับเพื่อนท่านใดที่ จะลองมันทำดูก็ได้นะครับ ผม ลองนำไปขัดไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อิฐบล๊อคก็อาจจะมีการแตกบ้างนะครับ ผม แล้วก็เลือกกันที่มันแข็งๆนะครับ ผมก็ใช้ได้ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณท่านที่มาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ